ล่าสุดท่านแปก็มาถึงถนนพระรามที่ 3พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ แวะที่ปั๊มปตท.พี่น้องมาล้างหน้าแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป 008 มาแล้วครับ แวะเข้าห้องน้ำเมื่อสักครู่ที่ปั๊มปตท.นะครับ ที่ถนนพระราม 3อยู่ตรงนี้นะครับ โน่นงานอยู่ตรงโน้นพี่น้องนะต้องกลับรถไปหน่อยครับกลับรถไปหน่อย พ่อแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เห็น เสียงดนตรีมาแล้วพี่น้องเสียงดนตรีมาแล้ว ไม่ใช่รถผ่าน รถเครื่องเสียงผ่านพี่น้องนึกว่าเสียงมาจากโน่นไม่ใช่ครับ พ่อแม่ท่านใดที่เข้า มางานวันนี้นะครับเห็นเสื้อลายๆแบบนี้นะพี่น้องนะครับ เสื้อลายๆนะครับจำเลยครับเสื้อลายๆแบบนี้ครับนี่ เสื้อลายๆแบบนี้ครับเนี่ย ก็มาทักผมได้นะครับเสื้อลายๆแบบนี้ทักผมได้นะครับท่านแปลมาแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ มาทักได้นะครับตอนนี้ ผมก็มาแล้วครับทักได้ครับก็ นี่เสื้อลายๆแบบนี้นะครับถ้าเห็นกำลังถ่ายคลิปอยู่ยืนอยู่ก็เข้ามาทักทายได้นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้มองอาจจะท่านแปลจำไม่ได้นะครับว่า ใครพ่อท่านใดอยู่ หน้าตาเป็นอย่างไรผมก็นะครับ ไม่ค่อยนะครับ จำไม่ค่อยแม่นพี่น้องก็ เห็นผมก็มาทักได้นะครับเสื้อลายๆนี้ครับตอนนี้ก็ ล้างหน้าสดชื่นแล้วครับกำลังไปกลับรถตรงนั้นก็ไปที่งานเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปครับนี่คือท่านแปร 008 นะครับมาแล้วครับ สะพานแขวนพี่น้องนะเสื้อลายๆนะครับเนี่ย ทักทายได้นะครับ สวัสดีครับ